1.02.4การจัดการแพ็กเกจในกลุ่มของ Debian ในกลุ่มนี้สำหรับ System Admin ที่ใช้งานกลุ่มของ Distro ที่เป็น Debian นะครับก็จะเรียนรู้คำสั่งพื้นฐานในการใช้งานได้แก่คำสั่ง dpkg เราจะได้เรียนรู้คำสั่ง a p p g e t คำสั่ง a p p c a c h e และคำสั่ง aptitude หลับ1.02.4 ในหัวข้อนี้จะพูดถึงการบรหิหารจัดการแพ็กเกจในกลุ่มของ Distro ที่เป็น Debian เราทำการทดสอบบน Ubuntu 12.04ที่ได้ติดตั้งไว้ในเครื่องแล้วนะครับคำสั่งแรกนะครับที่เราจะใช้งานคือคำสั่งที่ชื่อว่า dpkg นะครับคำสั่งที่ชื่อว่า dpkg นะครับ Enter นะครับคำสั่ง dpkg ถ้าเราอยากจะถ้าเราเริ่มต้นในการเรียนรู้คําสั่งทุกคําสั่งในในลินุกปกติเนี่ยครับจะมีคําสั่งที่เป็น help ให้เราอ่านนะครับผมแนะนําให้อ่าน help นะครับทษทีครับต้องลบๆนะครับ help enter เราก็จะเห็นการใช้งานคําสั่งนี้นะครับเริ่มต้นตั้งแต่เช่นเราบอกว่าลบ i นะครับก็คือเราต้องการติดตั้ง install package ะครับหรือคำสั่งลบ L นะครับเพื่อจะอะไรครับ list do package นะครับว่ามีแพ็กเกจอะไรอยู่บ้างนะครับก็มี2แบบครับลบ L ใหญ่ครับ L เล็กนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าผลลัพธ์ที่ได้แตกต่างกันอย่างไรนะครับคราวนี้มาดูครับคราวนี้เคลียร์หน้าจอครับ Ctrl L Dpkg-lwim นะครับเรากำลังดูอะไรครับเรากำลังดูว่าแพ็กเกจนะครับที่ติดตั้งของเรามีแพ็กเกจนี้หรือไม่นะครับมีแพ็กเกจนี้หรือไม่นะมีหรือยังนะครับคำตอบก็คือ,อยังไม่มีนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าบอกว่า vi version ก็ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีเลยนะครับดังนั้นเมื่อเราสั่งคำสั่ง vim v i เข้าไปนะครับอุปกรณก็จะบอกว่าแพ็กเกจหรือโปรแกรมนี่ยนะครับมันอยู่ในแพ็กเกจอะไรบ้างให้เราเลือกว่าเราจะติดตั้งแพ็กเกจหรือไม่ถ้าเราติดตั้งแพ็กเกจเราก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับต่อมานะครับถ้าผมอยากรู้ว่าแต่ละคำสั่งอยู่ในแพ็กเกจไหน เช่นผมอยากรู้ว่าคำสั่ง bin ls นะครับเนี่ยคำสั่งเนี่ยครับอยู่ที่อยู่ในแพ็กเกจใดเราก็ใช้คำสั่ง ls ls ทำอะไรนะครับให้ไปดู h e l p นะครับเลื่อนไปดูนะครับคำสั่ง ls ทำหน้าที่ search นะครับนี่คือ search เสิร์ชอะไรครับค้นหาแพ็กเกจของไฟล์นะครับที่เป็นเจ้าของเห็นไหมแพ็กเกจที่เป็นเจ้าของไฟล์นั้นๆตอนนี้เราสั่งหาว่าลบ s s l a s ัดบินสล s คือแพ็กเกจที่เป็นเจ้าของคำสั่งนี้นะครับคำตอบที่ได้คือแพ็กเกจที่ชื่อว่า call util นะครับคอร์ยูทิล หากเราต้องการอยากจะรู้นะครับว่า i information ของแต่ละแพ็กเกจนะครับมีอะไรบ้างนะครับบางทีแพ็กเกจก็เป็นแพ็กเกจซึ่งเยอะนะครับเยอะแล้วก็เราก็ต้องต้องอยากรู้ว่าจริงๆแล้วแพ็กเกจเนี่ยมีอะไรบ้างเราก็ต้องขอดู information นะครับ DPKG นะครับลบ PcoU นะครับ เมื่อเราสั่งคําสั่งนี้เราก็จะได้ข้อมูลนะครับจะได้ข้อมูลของตัวแพ็กเกจนะครับเป็นข้อมูลที่ทอกแพ็กเกจว่ามีข้อมูลอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องและน่าสนใจนะครับเช่นชื่อแพ็กเกจระดับความสําคัญนะครับมีความจําเป็น priority คืออะไรไม่มีไม่ได้นะครับไม่มีไม่ได้ไซส์ขนาดไหนนะครับออริจินัลมาจากใครเป็นคนทำแพ็กเกจนี้นะครับผู้ดูแลนะครับผู้ดูแลก็คือ คนดูแลแพ็กเกตนี้เป็น Ubuntu Developer นะครับถ้าอยากจะดูบั๊กของโปรแกรมนี้ว่าใช้งานโปรแกรมนี้คออูู่ลี่มีบั๊กอะไรบ้างบั๊กรีพอร์ตเป็นอย่างไรก็ดูได้แพ็กเกตนี้เป็น System a r c h i t e c t นะครับ64บิตนะครับ64บิตมี Dependency หรือ Library ที่ต้องใช้มีอะไรบ้างนะครับและที่สำคัญนะครับเห็นไหมครับมี MD5 นะครับดูว่าแพ็กเกตนี้ Sum MD5 Sum มีอะไร นะครับถูกต้องตามตัวเลขหรือไม่นะครับก็มี2ชุดนะครับชุดของการตรวจสอบของ MD5 แล้วก็มีของชาวันนะครับอย่างนี้ถ้าอยากจะรู้ที่ของตัวเว็บไซต์นะครับที่ข้อมูลทั้งหมดของโปรแกรมก็จะอยู่ที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นลบ p ก็คือการปรินขอดู information นะครับขอดู information คำสั่งในตัว dpkg นั้นเนี่ยนะครับมีคำสั่งดูว่ามีคำสั่งย่อยอะไรบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นนะผมพิมพ์ dp บน alt ก่อนนะครับ dpkg enter tab tab นะครับลองดูคำสั่งนี้ครับ reconfig เห็นไหมครับกดจะมีตัวช่วยให้เรานะครับตัวช่วยให้เราเช่น reconfig ตามด้วยโปรแกรมที่ชื่อว่า postfix นะครับ นี่เป็นตัวโปรแกรมเมลนะครับอ่า p s t f i x ยังไม่ install นะครับเราติดตั้งแพ็กเก็นะครับ App Get install Post ก็ติดตั้งแพ็กเกจทั่วไปนะครับติดตั้งแบบ no configuration ก่อนนะครับนี่เป็นการเรียนรู้การใช้งานคำสั่งโดยพื้นฐานนะครับไม่ใช่เป็นการติดตั้งหรือว่าเรียนรู้ในการติดตั้งตัวใช้งาน p o ร t i ฟิให้เราลองกลับไปใช้ command เมื่อกี้ครั้งครับ เห็นไหมครัในคำสั่งของ dpkg นั้นเนี่ยมีประโยชน์มากเพราะว่าสามารถที่จะเรียกใช้งานตัว install config นะครับหรือการติดตั้ง config ได้เราสามารถติดตั้ง config ได้จากคําสั่งตัว dpkg reconfig ได้เลยถ้าเกิดสมมุติว่าแพ็กเกจนั้นมีการติดตั้งด้วยลักษณะอย่างที่เห็นนะครับโดยการใช้อย่างที่เห็นเนี่ยเราเรียกว่าการเป็นกราฟิกเหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่เป็น gui แต่เป็นที่เรียกว่า อ่าเป็นบัฟเฟอร์นะครับเป็นเทคบัฟเฟอร์เพราะฉะนั้นเราก็เป็นเฟรมบัฟเฟอร์นะเราสามารถที่จะใช้งานพวกนี้ได้ก็สะดวกนะครับนั่นคือข้อดีนะครับ